ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันแม่ที่อเมริกานะคะ Happy Mother's Day นะคะ นี่สายวัดนะคะ ช่วงเดิมค่ะ ช่วงเสียเงินนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะ ใบนี้ยังเหลืออยู่นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ มีสายสะพายนะคะ เป็นมินิเคสซี่นะคะ บินอย่าเพิ่งออกมาอยู่ในนั้นไปก่อน นี่ค่ะ เห็นไหมสีชมพูแจ๊สนะคะ สองใบนี้ค่ะยังอยู่นะคะ แปลกมากเลยค่ะ ทุกทีเห็นถามกันมาเยอะนะคะ หรือว่าได้ที่อื่นไปแล้วไม่เป็นไรนะคะ วางไว้อยู่ตรงนี้นะคะของ Kate Spade นะคะ แบบสองซิปนะคะ มีถุงผ้าด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีสายสะพายเช่นกันนะคะอือฮึ ข้างในเหรอคะก็มาดูเลยแล้วกันเนาะนี่จ้ะ เห็นไหมเป็นแบบนี้ แล้วก็ซิปแล้วก็มีแป๊กนะคะ ข้างล่างก็มีตูดมีตีนเหมือนกันค่ะ อือฮึ ต่อไปนะคะนี่ของ Kate Spade เช่นกันค่ะรุ่นนี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นสีดำเป็นตัวคำว่า Kate Spade นะคะ เห็นไหมมีช่องซิปเหมือนเดิมค่ะ ขนาดก็ ขนาดหลุยสามสิบได้นะคะ ใช่ค่ะอือฮึ ต่อไปนะคะก็เป็นของ Michael Kors ค่ะ ราคานี้หาไม่เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ นานๆมันจะมาลดมาสลวนทีนึงนะคะสองซิปเช่นกันค่ะ ทรงจะคล้ายๆกันเลยนะคะ เพราะนางจะก๊อปปี้จาก Prada นะคะ เห็นไหมนี่เห็นไหมพอกันค่ะขนาด mini พีโรซี่หนีเลย อัน Michael Kors จะสูงกว่านิดนึง ค่ะ ความสวยงาม ตามท้องเรื่องนะคะ ข้างในของ Michael Kors ค่ะ มาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ช่องซิปอะไรเหมือนเดิมค่ะ ทุกอย่างก็คือจะมีช่องซิป แล้วก็ ช่องเล็กๆสองช่องนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือของนะคะ บางใบก็จะมีของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่น Michael Kors สองใบนั้นนะคะ ตรงนั้นลูกค้าสั่งซื้อพิเศษนะคะ ใบสีชมพูไปแล้วเป็นมินินะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ นี่ นี่ค่ะ นี่เป็นขนาด baby นะคะ เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ ใบนี้ยังอยู่นะคะ แล้วใบสีชมพู ช็อกโกแลต pink นี่ไปแล้ว แล้วก็ก็จะเหลือสีดำนี้ด้วยนะคะ สีดำนี้ได้มาใหม่นะคะ เมื่อวานได้มาค่ะ เห็นไหมน่ารักน่ารักนะคะ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ไม่ได้นะคะ ทุกมีคนหลายคนถามมานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไม่ได้นะคะ กระเป๋าใบนี้ใส่ไม่ได้ค่ะ ข้างในก็เหมือนเดิมนะคะ ช่องซิป เห็นไหม อันนี้จะไม่มีช่องข้างหน้านะคะ เพราะมันเล็กนะคะ ก็มีแค่ช่องซิปก็พอแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ อันนี้มีเจ้าของสีนี้หายากอีกแล้วตอนนี้ ใบสีแดงนี่ก็ของคุณน้องเขาฝากซื้อนะคะ ข้างใน อือหือ ค่ะต่อไปใบนี้ว่างนะคะ มีเจ้าของนะคะ ก็เป็นมินิโดมหนังแก้วนะคะ สีสวยงามค่ะ สีชมพูค่ะ เห็นไหม เหมือนเดิมข้างใน นะคะ แล้วต่อไป ใบนี้มีเจ้าของแล้วนะคะมินิมาโก้นะคะ สีชมพูนะคะ signature สีชมพูนี่ค่ะ นี่ส่งในอเมริกาค่ะ ทุกคนบอกฮะ ในอเมริกาก็ทำไมไม่ซื้อเอง มันไม่มีทางรู้บางที่เขาหาไม่เจอ ส่วนสองใบนี้นะคะ ของน้องบิวนะคะหนึ่งใบ เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ นี่ของน้องอะไรนะคะป๋อมแปมนะคะ เพื่อนน้องน้องเขาฝากซื้อนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่เป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ นี่ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปใบนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ ของน้องนาตาลีนะคะ ค่ะ ต่อไปใบนี้ อันนี้ได้มาเมื่อวานค่ะสามใบนี้เป็นรุ่นธรรมดานะคะ มีสายนะคะ มินิเบนเน็ตนะคะ นี่สีนี้ แล้วก็สีนี้ได้มาเพิ่มอีกสองใบ แล้วก็สีชมพูค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนก็อยากจะเห็นใช่ไหมว่าความยาวของสายเนี่ยค่ะ ถอดได้นะคะ วิกกี้หนีหน่อยลูก เออ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ น่ารักน่ารัก เมื่อเราใส่ออกแล้วก็คล้องแขน ประมาณนี้นะคะ Signature C นะคะ ถ้าใครชื่นชอบ ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะระหว่าง baby กับอีตัวคุณมินิเบนเน็ตเห็นไหมนี่ค่ะ นี่คือขนาดมันนะคะ ความกว้างก็จะพอๆกันค่ะ พอๆกันไหมก็ไม่พอๆนะหายไปประมาณนิ้วหนึ่งอะค่ะ ก็เยอะอยู่เนาะนิ้วหนึ่ง โอ้ยนั่งเฝ้าของอยู่ลูกสาวแม่ เป็นไงลูกเช็คสมบัติเหรอพี่กี้เช็คสมบัติเหรอคะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะเดี๋ยวให้ดูดงตรงนี้ นี่เห็นไหมคะนี่เป็นกระเป๋านะคะ เป็นช้อนนะคะ มีสีนี้หนึ่งมีสีชมพูสองมีสีนี้สองนะคะ แต่อันนี้เหลือสีเหลือใบเดียวนะคะ อีกใบมีเจ้าของค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม ขนาดนะคะ ก็เข้าเท่ากับหลุยเนเวอร์ฟูลนะคะ ข้างในก็เช่นเดิมนะคะ เป็นช่องซิปนะคะ พอเข้ามาค่ะพ่อเข้าไป grocery มา นี่ค่ะ ก็ให้ดูเห็นไหมนี่ค่ะหิ้วสบายๆนะคะ บอกว่าอยากเห็นหิ้วสีชมพูค่ะพี่ได้ค่ะจัดให้ นี่ เห็นไหมคะ สีชมพูนี่สีมาใหม่เลยนะคะอ่ะสีดำเหรอพี่ไม่ครบนะ โอเคได้ค่ะพี่จัดให้ พี่ชอบลุกขึ้นลุกลงเห็นไหมสีนี้ก็จะเป็นแบบ สีแบบน้ำตาล dark chocolate อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่านาฬิกามีอะไรบ้าง ค่ะนาฬิกานะคะก็จะมีเรือนนี้นะคะ เป็นรุ่นสกายร่านะคะ สี rose gold นะคะ กับสีเงินค่ะ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของผู้หญิงนะคะ หน้าปัดสีดำสวยมากค่ะ มีให้เราเลือกอยู่สองเรือนนะคะ ตรงนี้เพราะว่าใน Nordstrom เขาลดนะคะ ก็เลยไปกวาดมานะคะ นาฬิกาที่พี่วิมขายส่วนมากนะคะหนึ่งก็สมมุติถ้ามันลดพิเศษอย่างเงี้ยพี่วิมก็จะได้มาจาก Nordstrom แล้วก็ ที เจ Maxx อะไรประมาณนี้ค่ะ แค่สองที่แค่นั้นนะคะ ที่ฉันจะเอามานะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เป็นสายหนังหน้าปัดเล็กนะคะ หน้าปัดประมาณสักสามสิบหกได้ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็วันที่มันก็จะบอกข้างบนแล้วมีวัน วันจันทร์ Sunday Monday อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ มีอยู่สองเรือนนะคะ เห็นไหม ค่ะ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะคะ ที่ดิฉันแบบว่าเป็น signature ของพี่พิมพ์เลยค่ะ สีทองกับสี rose gold นะคะ สวยมากค่ะ คลาสสิกค่ะ เป็นแบบว่าดูสิคะนี่เห็นไหมเป็นแบบตัวโรมันนะคะ นี่ก็สีทองนะคะ หน้าปัดขาวค่ะ สวยงามค่ะ พี่พิมพ์ใช้สี rose gold นะคะ สวยค่ะ คนก็ถามมาเหมือนกันค่ะ เรือนนี้อะไรอย่างเงี้ย สีทองหาไม่ได้แล้วค่ะ หาได้ก็คือหาได้สีนี้นะคะอันนี้ของลูกค้าค่ะ เป็นสี rose gold หน้าปัดสีขาวนะคะ ลูกค้าสั่งสองคนค่ะ เหลืออีกเรือนนึงจะมาพรุ่งนี้นะคะ ก็คือ ship ออกพรุ่งนี้พอดีแล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่เป็นสายหนังนะคะ เป็นแบบสองเส้นนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมยาวอย่างนี้ เราก็พัน เราก็พันอย่างเงี้ยค่ะ พันสองตลบอย่างเงี้ยค่ะ เก๋ๆ เห็นไหม นี่ก็เป็นลายเสือนะคะ เนี่ยค่ะ เออ พันไปเถอะ ซื้อไปแล้วไปพันดู นะคะ เป็นลายเสืออันนึง เป็นสีแบบว่าน้ำตาลลายเสือนะคะ เสร็จอีกอันนึงก็จะเป็นออกสีนะปัดออกสีประมาณ rose gold ครีมครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สายออกออก สีแบบ pink peach เออ เรือนนี้เป็นสี rose gold นะคะทรงคล้ายโรเล็กซ์ลายคล้ายโรเล็กซ์ทุกอย่างนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ ดูสายนะคะ ขี้เกียจออกจากเคสค่ะ เพราะว่าใส่ลำบากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Michael Kors เช่นกันค่ะหน้าปัดสีน้ำตาลนะคะ ดูสิคะความเรอค่า เป็นแบบฝังคริสตัลนะคะ ตรงนี้หน้าปัดเป็นสี rose gold นะคะ สวยมากค่ะ หญิงก็ได้ชายก็ดีนะคะ เรือนนี้ อือฮึ อันนี้ของลูกค้าฝากซื้อค่ะ รุ่นนี้แพงนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่ค่ะ อือฮึ ต่อไปค่ะของผู้ชายเรือนนี้นะคะ ก็มาเพิ่มนะคะ อันนี้ลดราคาพิเศษค่ะ เรือนนี้นะคะ เรือนนี้ของผู้ชายเช่นกันค่ะ ได้มาตอนนั้นที่ไปซื้อ Michael Kors จำได้ไหมที่ลดกระเป๋าเยอะๆ เรือนนี้ยังอยู่ค่ะ อันไหนอยู่ก็อยู่ อันไหนหมดหมดแล้วก็หมดนะคะ เราไม่ได้แบบว่า เอาอันแบบว่าโอ้ขายหมดแล้วนู่นนี่นั่นอันไหนหมดก็คือหมด อันไหนไม่อยู่ก็คือไม่อยู่ค่ะ อันนี้คือสายหนังสีน้ำตาลนะคะ สวยมากค่ะ เอามาทั้งหมดสี่เรือนค่ะ เหลืออยู่หนึ่งเรือนนะคะ โอเคนะคะ ก็สนใจก็ ไลน์ Karen นะคะ K A R E N underscore P E E M นะคะ สอบถามมาได้นะคะ ไอ จี ก็ K L O S E T underscore C O A C H นะคะ โอเคค่ะ love you guys bye bye.